สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยากจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยเห็นผ่านตา หรืออาจจะเคยใช้งานมาบ้างแล้ว มีชื่อว่าแอป Canva ค่ะ Canva เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้สำหรับออกแบบกราฟิกที่ช่วยให้ทุกคนสร้างสรรค์งานออกแบบได้อย่างง่ายดายโดยไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานด้านศิลปะ หรือกราฟิกดีไซน์มาก่อน จุดเริ่มต้นนี้เปิดใช้งานได้ง่าย สวยในเพียงไม่กี่คลิกค่ะ ใน Canva เราสามารถเลือกเทมเพลตสำเร็จรูปได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ Presentation โลโก้ การ์ดเชิญ อินโฟกราฟิก หรือโพสต์สำหรับโซเชียลมีเดียต่างๆ เช่น Facebook Instagram หรือ TikTok ก็มีให้เลือกอย่างครบถ้วน เทมเพลตเหล่านี้ฟรีและมีแบบพรีเมียม ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ เช่น ปรับสี เพิ่มข้อความ ใส่รูปตนเอง หรือเพิ่มไอคอนต่างๆ เพื่อใช้ให้ดูโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Canva ได้รับความนิยมทั่วโลกคือสามารถใช้งานได้ทั้งบนมือถือ คอมพิวเตอร์ ทำให้เราสามารถออกแบบงานได้ทุกที่ทุกเวลา นอกจากนี้ Canva ยังมีฟังก์ชันที่แชร์งานร่วมกัน สามารถให้ทุกคนทำงานร่วมกันได้กับเพื่อนๆ เหมาะกับการทำงานกลุ่มโปรเจกต์ต่างๆ ในปัจจุบัน Canva ยังพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น เช่น สร้างวิดีโอสั้น ออกแบบเว็บไซต์ต่างๆ แม้แต่การใช้ AI ออกแบบ เพียงแค่พิมพ์ไอเดียลงไป ระบบก็จะสร้างภาพหรือเลเยอร์ขึ้นมาให้เราได้ทันที ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและทำให้เราดูมีมืออาชีพมากขึ้นถือว่าแอป Canva เป็นตัวช่วยที่ออกแบบงานต่างๆ ที่เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษาวัยทำงาน แม้กระทั่งธุรกิจที่ต้องการออกแบบงานต่างๆ ขอบคุณที่รับชมรับฟังสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ